หมดแล้วครับ
โอเคค่ะ รอบแรกคุณปังปอนกับคุณเบย์ได้ไป2คะแนนค่ะ
หมดแล้วครับ
โอเคค่ะ คุณไอซ์คะแนนตามเพื่อนอยู่1คะแนนนะคะ เอาละค่ะ ทั้ง3คนสวมแหวนไปที่นิ้วนางด้านซ้าย แล้วรักษาแหวนเอาไว้ให้ดีนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดทำหายเนี่ย อาจจะโดนปรับแพ้ได้นะคะ อย่าลืมนะคะ เราต้องการผู้ชนะเพียงแค่คนเดียวเท่านั้น ที่จะมาแต่งงานกับลูกสาวเจ้าของร้านทอง ด่านต่อไปจะเริ่มในอีก5นาที ฉันให้เวลาพวกคุณพักเบรก แล้วมาเจอกันที่หน้าร้านนะคะ เอาละค่ะ ก่อนที่จะถึงด่านต่อไป ฉันขอให้พวกคุณได้ทำความรู้จักกับคุณแบม ลูกสาวของเจ้าของร้านทองค่ะ คุณแบมคะ เชิญค่ะ
เฮ้ย นี่ว่าที่เจ้าสาวของพวกเราเนี่ยตาบอดเหรอวะเนี่ย
ใช่ค่ะ เพราะแบบนี้ไงคะ ฉันก็เลยต้องหาสามีมาช่วยดูแลกิจการร้านทองของฉันกับครอบครัว
เอาก็เอาวะ เพื่อทอง
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกครับ ต่อให้คุณจะตาบอดเนี่ย ผมก็รับได้ครับ เพราะว่าผมไม่ตัดสินใครที่ภายนอกอยู่แล้วครับ
เออผมก็เหมือนกันครับ เพราะผมเองก็ตั้งใจมาหาเมีย ไม่ได้มาเพื่อหวังผลประโยชน์อยู่แล้วครับ
แน่ใจเหรอคะ
ฉันไม่ได้อยากมีเมียหรอกเว้ย แต่ที่ฉันมาสมัคร เพราะฉันอยากได้ทอง คอยดูนะ ถ้าฉันชนะ ฉันจะฮุบสมบัติของพวกมันให้หมด โดยเฉพาะร้านทองต้องตกเป็นของฉันคนเดียว
นี่เป็นคลิปเสียงที่ถูกอัดไว้ตอนที่คุณคุยโทรศัพท์ช่วงพักเบรก5 นาทีทำให้เรารู้จุดประสงค์ที่ไม่บริสุทธิ์ของคุณ เพราะฉะนั้นคุณต้องถูกตัดออกจากการแข่งขันนี้ค่ะ
เฮ้ย เดี๋ยว นี่แกไปแอบอัดคลิปเสียงฉันตอนไหนเนี่ย
แหวนทุกวงมีเครื่องดักฟังขนาดจิ๋วติดอยู่ค่ะ
โถเว้ย อะไรวะเนี่ย แค่นี้ต้องคัดออกเลยเหรอ ใครมันก็มาสมัครเพราะอยากได้ทองนั่นแหละ คิดเหรอ ว่าจะมีใครอยากได้ผู้หญิงตาบอดแบบนี้ไปเป็นเมียจริง
เอาละค่ะ ถ้าเดาไม่ผิดฉันคิดว่าตอนนี้น่าจะเหลือผู้เข้าแข่งขันแค่2 คน งั้นเรามาเริ่มด่านต่อไปกันเลยดีไหมคะ
อ๋อแล้วด่านต่อไปคืออะไรครับ
เราจะให้พวกคุณแข่งขันกันขายทอง ถ้าใครขายได้ราคามากที่สุดเนี่ย คุณก็จะได้ไปเลย2 คะแนนและกลายเป็นผู้ชนะค่ะ
คุณไอซ์ตอนนี้คุณมีอยู่1 คะแนน ส่วนคุณเบมีอยู่2 คะแนน เพราะงั้นคุณต้องชนะเท่านั้น ส่วนคุณเบถ้าคุณทำยอดขายได้มากกว่าคุณไอซ์คุณก็จะกลายเป็นผู้ชนะทันที และได้แต่งงานกับคุณแบม พร้อมกับดูแลกิจการร้านทองนี้ด้วยค่ะ
เออแล้วไหนล่ะครับทองที่พวกคุณจะให้ผมเอาไปขายอ่ะ
ก็แหวนที่พวกคุณถืออยู่ไงคะ
ฮะ แหวนพวกนี้เนี่ยนะ
ไอ้แหวนพวกนี้เนี่ย ราคาไม่น่าจะเกิน40,000นะครับ
นั่นก็เป็นหน้าที่ของคุณค่ะ ที่จะทำกำไรให้แหวนวงนั้น ใครทำกำไรได้เยอะที่สุด คนนั้นก็จะกลายเป็นผู้ชนะ
เอ้า วันนี้ร้านปิดเหรอคะ
อ๋อ ร้านไม่ได้ปิดหรอกครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยทองเราขายจนหมดเกลี้ยงเลยครับ
เป็นไปได้ยังไง ขายหมดเกลี้ยงเนี่ยนะ
พอดีร้านเราเนี่ยจัดโปรโมชั่นนะครับลูกค้าเนี่ยเขาก็เลยทยอยกันมาซื้อจนหมดเลยครับ เหลือแหวนแค่ไม่กี่วงเองครับ ถ้าลูกค้าสนใจนะครับนี่ครับวงนี้เลยครับวงเนี่ยเสนอราคาอยู่ที่50,000ครับแต่ถ้าลูกค้าจะเอาเนี่ยผมลดให้45,000ว่าไงครับ
45,000แหวนวงแค่นี้เนี่ยนะ ฉันให้เต็มที่เลยไม่เกิน40,000 อ้าว ไม่ขายเหรอ ฉันยังไม่ได้ดูเลยนะ
วงนี้ไม่ได้ขายนะครับ
หมายความว่ายังไงไม่ได้ขาย
พอดีว่าจี้ของแหวนวงนี้มันทำมาจากแร่ที่หายากแล้วนะครับ ประเมินมูลค่าไม่ได้ แล้วแถมยังเหลือแค่วงเดียวอีกด้วยนะครับ ผมเลยอยากจะเก็บไว้เป็นคุณค่าทางจิตใจนะครับ
งั้นฉันขอดูหน่อยได้ไหม
อย่าดูเลยดีกว่าครับ คุณดูไปก็ซื้อไม่ได้หรอกครับ
หมายความว่ายังไงซื้อไม่ได้ ถ้าฉันไม่มีเงิน ฉันคงไม่กล้าเดินเข้ามาในร้านทองแบบนี้หรอกนะ
มันไม่เกี่ยวกับเรื่องเงินหรอกนะครับ มันเกี่ยวกับเรื่องของมูลค่าทางใจที่ไม่สามารถประเมินราคาได้นะครับ
งั้นลองบอกราคาฉันมาสิ
ขอโทษด้วยจริงๆนะครับ ผมจะเก็บร้านแล้วครับ
50,000
ขอโทษจริงๆนะครับ ผมขายไม่ได้ครับ
60,000
เอาจริงๆแหวนวงนี้มันดูเหมาะสมกับคุณมากๆเลยนะครับ แต่ว่า มันหายากแล้วจริงๆนะครับ ผมขายให้ไม่ได้ครับ
70,000 บาท
คุณเสนอราคามาขนาดนี้แสดงว่าคุณอยากได้จริงๆใช่ไหมครับ
เงิน 70,000 บาทเล็กน้อยสำหรับฉันมาก ถ้าเทียบกับการได้ของหายากมาครอบครอง ฉันรู้ดีว่าของบางอย่างมีมูลค่าทางจิตใจไม่ใช่ราคา
โอ้ คุณเล่นพูดแบบนี้ ผมไม่กล้าปฏิเสธคุณแล้วนะครับ เอาเป็นว่า ผมตัดใจขายให้คุณก็ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะใส่กล่องให้คุณและก็หาของแถมให้นะครับ นี่ครับ
นี่คุณทำได้ยังไงคะเนี่ย ขายแหวนราคาไม่ถึง40,000ได้ในราคา70,000
ผมไม่ได้ขายหรอกครับ ผมแค่กระตุ้นความอยากซื้อของลูกค้าก็เท่านั้นเองครับ
มันก็แค่ฟุกขายได้ปะวะฮะ
คุณเบคะ คุณแพ้แล้ว หัดมีน้ำใจนักกีฬาบ้างสิคะ
แพ้อะไร ผมไม่ยอมแพ้ให้หมอนี่หรอก
ถึงคุณจะไม่ยอมแพ้ แต่คุณก็ไม่ชนะการแข่งขันนี้อยู่ดีค่ะ
พูดอย่างนี้หมายความว่าไง
คุณจะชนะได้ยังไงคะ ในเมื่อคุณโกงมาตั้งแต่แรกแล้ว
เอ้ย นี่คุณไม่ได้เผลอหรอกเหรอฮะ
ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้เผลอ ฉันแค่อยากทดสอบความซื่อสัตย์ของพวกคุณทั้งสามคน
ขอโทษด้วยนะคะ แต่ฉันคงแต่งงานกับคนที่ขาดความซื่อสัตย์ไม่ได้จริงๆ
นี่ แกคิดเหรอว่าฉันจะอยากแต่งงานกับผู้หญิงตาบอดแบบแกเนี่ย ถ้าไม่ใช่เพราะแกเนี่ยเป็นลูกสาวร้านทองเนี่ยก็คงไม่มีผู้ชายคนไหนเนี่ยอยากได้แกไปเป็นเมียหรอกเอาเป็นว่าต่อให้หมอนี่เนี่ยมันชนะคิดเหรอมันจะจริงใจอะฮะฝันไปเถอะไม่มีทาง
ฉันไม่รู้หรอกนะคะ ว่าคุณจริงใจกับฉันหรือเปล่า แต่อย่างน้อย คุณก็แข่งขันอย่างซื่อสัตย์แล้วก็ใช้ความสามารถ จริงๆ แค่นี้ก็พอที่คุณจะเป็นผู้ชนะแล้วนะคะ
คุณแบมครับ ผมไม่ได้จะมาแข่งขันเพื่อหวังทรัพย์สมบัติในตัวคุณหรอกนะครับ แต่ผมมาที่นี่ คืออยากดูแลคุณจริงๆนะครับ
พูดอะไรของคุณคะ คุณพูดเหมือนเราสองคนรู้จักกันอย่างนั้นแหละ
ผมรู้ครับว่าคุณจำไม่ได้ เพราะคุณไม่เคยเห็นหน้าผมเลย แต่ผมจำครั้งแรกที่เราเจอกันได้ดีเลยนะครับ มันเป็นแรงจูงใจให้ผมมาสมัครในวันนี้ครับ
ขอโทษด้วยนะคะ พอดีตาฉันบอดมองไม่เห็นนะคะ
ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมช่วยเก็บของให้นะครับ นี่ครับ ของคุณครับ ขอโทษด้วยนะครับ
อยู่เหรอคะ นี่ค่ะ ฉันให้
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าเป็นคำขอบคุณที่คุณช่วยฉันเก็บของนะคะ งั้นฉันไปก่อนนะคะ นี่คุณคือผู้ชายคนนั้นจริงๆเหรอคะ
นี่คุณจำผมได้ด้วยเหรอครับ
จำได้สิคะ คุณเก็บนาฬิกาทองของฉันเมื่อคืน ทั้งๆที่คุณก็รู้ว่าฉันตาบอด และมีโอกาสขโมยทองนั้นไป แต่คุณกลับไม่ทำ ฉันจำได้ขึ้นใจเลยนะคะ
คนนี้นี่เองสินะคะ ที่คุณแบมพูดถึงอยู่บ่อยๆ ยินดีกับพวกคุณทั้งสองคนด้วยนะคะ
นี่เหรอคะ หน้าตาว่าที่เจ้าบ่าวของฉัน หล่อกว่าที่คิดนะคะเนี่ย
ทำไมคุณไม่บอกผมนะครับว่าคุณสามารถผ่าตัดกลับมามองเห็นได้อีกครั้งหนึ่งอ่ะ ผมคิดว่าคุณจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตซะอีก
ก็ฉันอยากทดลองคนที่มาสมัครดูไงคะ ว่าใครที่จะสามารถยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบของฉันได้ และคนคนนั้นก็เป็นคุณ
คุณรู้ไหมว่าผมชอบคุณตั้งแต่ตอนที่คุณยื่นซาลาเปาให้ผมแล้วนะ